เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหาย คลาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้น จึงจบลง
ค่ะนักศึกษาทุกคนอาจารย์สุดารัตน์นะคะครูดีใจค่ะสำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาสแสดงความยินดีกับพวกเรา ยินดีมากเลยที่พวกเราประสบความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงที่เราจะต้องป้องกันตัวเองในเรื่องของโควิดแต่พวกเราก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ฝ่าฟันจนกระทั่งประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็จะจบเป็นพยาบาลของแผ่นดินนะคะ ช่วยประชาชนต่อไป
ในโอกาสนี้อาจารย์กาญจนานะคะ ขออวยพรให้ลูกศิษย์ทุกคน ซึ่งก้าวจากนักศึกษาพยาบาล มาเป็นพยาบาลของแผ่นดิน ขอให้ลูกประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งในหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัว ขอให้โชคดีค่ะ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็น
มีเพลงเพลงหนึ่ง ถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆ
พันๆให้เธอรู
ให้เธอรู้
้
ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้มันยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจ เราผูกกัน